สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเราเช่นเคยนะคะ ยินดีต้อนรับผู้ติดตามใหม่ทุกๆท่านด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณผู้ติดตามเก่าทุกๆท่านเช่นกันนะคะ ที่ให้การสนับสนุนช่องของเราเสมอมานะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์น่ารักน่ารักที่อยู่เคียงข้างกัน แล้วก็ทุกๆการกดไลค์กดแชร์นะคะ หรือว่า Subscribe Super Thanks อะไรอย่างเงี้ยนะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้เราจะมา random กันเช่นเคยค่ะ ก็จะไม่มีหัวข้อนะ เดี๋ยวเราจะมาดูพลังงานว่าคลิปนี้ใช่ของคุณหรือเปล่านะคะ ไม่มีเรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน การดึงดูดคุณเข้ามาในคลิปนี้นั่นหมายถึงเรามีพลังงานเชื่อมโยงกันนะคะ มาดูกันค่ะว่าคนคนนี้นะคะ คนที่คุณนึกถึงเนี่ยนะ หรือว่าตัวคุณนะคะ มีลัคนาราศีอะไรกันบ้างนะคะ นกขอดูก่อนนะอ่ามีพลังงานชาวราศีตุล กรกฎ กรกฎนะคะ มีหมายเลขเก้า หมายเลขนะคะ ตัวเลขก็คือเกี่ยวกับคุณหรือเขานะคะ หรือที่เกี่ยวข้องกับคุณหรือเขานั่นแหละนะคะ พลังงานธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกรธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะอ่ะแล้วก็ธาตุลมเนาะธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แค่นี้แล้วก็หมายเลขนะคะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณหรือเขานะคะ หมายเลขเก้า หมายเลขเจ็ด หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะ หมายเลขสี่ หมายเลขห้า สองศูนย์ศูนย์หนึ่ง หมายเลขศูนย์หรือว่าหมายเลขสองนะคะ นี่คือพลังงานเขาหรือคุณเนาะ มีคนวันศุกร์ คนวันจันทร์นะคะ มาดูกันค่ะ ขอดูเรื่องราวความรักของคุณและเขากันหน่อยนะคะ พลังงานคลิปแรนดอมนี้อยากจะบอกเรื่องราวอะไรให้กับเพื่อนๆของเราบ้างนะคะอ่าพลังงาน The Hierophant พลังงานไพ่ใบนี้นะ เป็นความรู้สึกที่ต้องใจเย็นกับความรักครั้งนี้มากๆเลยอะเออเมื่อคุณอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ คุณอาจจะต้องใจเย็นนะคะ หรือคุณไปเจอกับคนที่เขาแบบช้าในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้นะ พลังงาน พลังงานของการ อยากได้รับการให้อภัยนะคะ เออ การขอโทษ การให้อภัยแบบนี้ได้นะ เก้าเหรียญ คุณหรือเขานะคะ มี มีใครบางคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ มีเสน่ห์อยู่คนเดียวได้นะคะ ดูแบบมีความสุขอยู่กับชีวิตของตัวเอง ค่อนข้างที่จะเพียบพร้อม มีชีวิตที่เพียบพร้อม สถานะของคุณตอนนี้นะคะ อาจจะเป็นแบบเป็นคนคุยหรือเปล่านะคะ เออ ยังมีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ขึ้นไพ่ไนท์ถือเหรียญนะคะ พลังงานของคนไกล ความสัมพันธ์ที่ ที่มันช้านะ นกรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่มีความคืบหน้าใดๆนะ judgment คุณอาจจะแบบหยุดนิ่งกันไปแล้วก็ได้นะ เออ หยุดนิ่งกันไปแล้วก็ไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ตอนนี้คุณอาจจะหันกลับมาโฟกัสที่ตัวเองแล้วก็ได้นะ คือกลับเข้ามาอยู่ในพื้นที่ของตัวเองที่ที่คุณรู้สึกว่าตรงนี้แหละนะคะ ที่ที่ฉันรู้สึกมันคู่ควรกับฉัน เป็นที่ที่ฉันมีความสุขโฟกัสที่ตัวเองนะคะ เอ่อ พลังงานของ judgment นั่นหมายถึง เอ่อ การอยากรื้อฟื้นอะไรเก่าๆก็ได้นะคะ พลังงานขึ้นมาเนาะ Queen of Swords โอ้โห มี มีการตัดสินใจที่เด็ดขาดเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณหรือเปล่านะคะ พลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ พลังงานของพ่อม่ายแม่ม่าย คนที่เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวนะคะ คนที่ตัดสินใจที่จะปลดปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปหรือเปล่านะคะ บางท่านบางคนตัดสินใจนะคะ ยอมที่จะสละความสัมพันธ์นี้ออกไปก็ได้นะ หกไม้ คนมีเสน่ห์ อืม คนมีเสน่ห์นะคะ คนที่ดูดี หกไม้พลังงานของคนที่อยากจะกลับเข้ามาชนะใจคุณอีกครั้งหนึ่งอะ เนี่ย ถ้าเกิดคุณมีการบล็อกนะคะ หรือปิดกั้นกันทางความรู้สึกก็ได้นะ เขาคนนี้เหมือนอยากจะกลับมาขอโอกาสจากคุณนะคะ ด้วยพลังงานของไนท์ถือเหรียญกำลังรอนะคะ รอจังหวะ รอเวลา หรือรอให้คุณเลิกปิดกั้นเขาก็ได้นะ เขาจะเข้ามานะคะ ในชีวิตของคุณ เพราะพลังงานไพ่ The Hierophant ขึ้นมา นั่นหมายถึงว่า เอ่อ ตัวเราเองอาจจะอยากได้ความชัดเจนนะคะ อยากที่จะมีความสัมพันธ์ที่มันจริงจังแล้วนะคะ เออ แต่ว่าถ้าเกิดคุณและเขาเนี่ยมีการแบบเงียบนิ่งกันไปนะคะ เนี่ยเขาอยากได้รับโอกาสจากคุณนะ ขอดูสิคะจะเป็นยังไงอีก Nine of Swords พลังงานที่คนคนหนึ่งอยากจะเข้าหาอีกคนหนึ่งอะค่ะ อืม คนคนนี้อาจจะเคยมามาหายหายในความสัมพันธ์ก็ได้ หรือตอนนี้คุณเป็น Queen of Swords คือคุณอาจจะนิ่งไปแล้ว คุณอาจจะไม่ทำอะไรแล้ว คุณกลับมาโฟกัสที่ตัวเองนะคะ เออ ในวันที่เรานิ่งที่เราเงียบนะคะ เขาอาจจะแบบอยากเข้าหาเรานะ พลังงานของเขานะคะ Queen of Cups โอ้โห พลังงานไพ่ใบนี้ดูเหมือน ตัวเขาเองเนี่ย อาจจะมาเห็นคุณค่าของคุณในวันที่คุณไปแล้วก็ได้นะ เออ นะคะ ในวันที่เราไม่อยู่แล้วนะ กลับมาเจ็บปวดสงันนะคะ พลังงานของเขาเนี่ย อยากเข้าหาคุณ รักคุณ ใช่ อยากเข้าหานะคะ อยากกลับมาคืนดีนะคะ บางท่านบางคนเป็นครอบครัวกันแล้วนะคะ ใน ในอดีตที่ผ่านมา หรือนะคะ พลังงานเนี่ย อาจจะเคยวางแผนอนาคตร่วมกันก็ได้นะคะ หรือบางท่านบางคนเนี่ย เคยผ่านการแต่งงานนะ เขาหรือคุณน่ะ เคยผ่านการแต่งงานมีครอบครัวแล้วก็ได้ พลังงานไพ่สิบถ้วย พลังงานของความคิดถึงนะคะ ควีนเหรียญ อ่ะ วันนี้นะคะ วันนี้ ณ ตอนนี้สิ่งที่เขารู้สึกก็คือ อยากจะเข้าหาคุณ เจ็บปวดเหลือเกินกับการไม่มีคุณ อืม ขอขยายห้าดาบหน่อยนะ ห้าดาบคืออะไรนะคะ อุ๊ย เนี่ย ถ้าคนคนนี้เขาเคยหายไปจากคุณนะ เนี่ย นะ มามาหายหาย หรือเขาเคยทิ้งคุณไป หรือหายไปจากคุณน่ะ เขายังตัดคุณไม่ได้นะคะ คนคนนี้ หรือว่ามีประเด็นกันไป เคยเลิกรากันไปอ่ะ เขายังตัดใจจากคุณไม่ได้นะคะ ขึ้นไพ่ เดวิล นะคะ พลังงานของชาวมังกร พลังงานของการแบบยังยึดยึดติดยังผูกมัดยังยังตัดกันไม่ได้นะคะ ความสัมพันธ์นี้ตัดกันก็ไม่ได้แน่นอนนะ ขอดูซิความรักของคุณจะเกิดอะไรขึ้นบ้างคะ อุ้ย พลังงานไพ่ใบนี้ อันนี้เป็นไนท์เหมือนกันนะ ทำไมมีสองใบนะ ทุกคนว่าไหม เนี่ย เพิ่งสังเกต นี่ก็ Knight of Swords นะ เนี่ย พลังงานของเนี่ยค่ะ เนี่ย Knight ทั้งคู่นี่คุณกำลังจะ จะถูกไล่ล่าจากเขาจริงๆนะ คือคุณน่ะเตรียมตัวจะ move on จะไปจากเขาแล้วแหละ แต่เขาจะ เขาจะตามคุณน่ะ เช่นกัน เนี่ย พลังงานไพ่ใบนี้ขึ้นมา เอ่อ มีไนท์ถึงสอง สอง สองใบเนาะ ดูยังไงก็เป็นไนท์นะคะ ไนท์ถือดาบ ยังมีคุณอยู่ในจิตในใจนะคะ คนคนนี้ยังมั่นคงต่อคุณ ยังคิดถึงคุณ อยากจะกลับมาขอโทษคุณ แต่นกรู้สึกว่าตัวคุณอ่ะอาจจะไม่ได้แสดงอารมณ์ความรู้สึกที่มีกับเขาอะออกมานะ หมายถึงว่าคุณอะอาจจะยังรู้สึกกับเขาอยู่ แต่คุณไม่ได้แสดงออกว่าคุณรู้สึกอะไร คุณเก็บซ่อนอารมณ์ความรู้สึกได้เก่งมากนะ แต่ตัวเขาเนี่ยจะอยู่ไม่ไหวละนะคะ อืม เขายังมีความรู้สึกแบบคลั่งรักคุณอยู่เลย ยังหวงแหนคุณ ยังมีความแบบเสน่หา ยังมีแรงดึงดูด รู้สึกว่าคุณมีแรงดึงดูดกับเขาสูงอยู่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย โอ้โห ต่อให้คุณหนีเขาก็จะตามนะ ไพ่สองใบเนี่ย ถ้าคุณหนีเขาจะตาม เขาจะตามคุณพลังงานของความโหยหาเห็นไหม เขาจะกลับมาง้อคุณตื้อคุณ ไพ่ค่อนข้างสอดคล้องกันนะคะ คือพลังงานไพ่ใบนี้ ถ้าคุณหนีเขาจะตาม ไพ่ใบนี้ก็ขึ้นมายืนยันอีกว่า เขาจะตื้อคุณ เขาจะตามคุณ เขาจะกลับมาง้อขอคืนดีคุณนะคะ สิบไม้เห็นไหม ความพยายาม ความพยายามที่เขาจะจะทำกับคุณอะ เขาจะไม่ยอมแพ้ เขาจะทำทุกอย่างเพื่อได้ ได้รับโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่งนะ อ่า เหมือนจะไอนะคะ <laughs> ขออภัยนะ เดี๋ยวสักครู่ ขอจิบน้ำก่อนเขาจะตามคุณจริงๆ คนคนนี้ อืมเด็กถือเหรียญ เขา เขายังไม่ปล่อยคุณออกจากใจได้นะคะ คนคนนี้อาจจะมีวัยที่แตกต่างจากคุณได้ด้วยนะ คุณอาจจะโตกว่าเขาหรือเขาโตกว่าคุณ แต่อายุไม่น่าจะ ไม่น่าจะเท่ากันนะนะ อืม น่าจะมีความต่างกันในเรื่องของอายุนะคะ ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้าง จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ขอดูซิเจ็ดถ้วย คนคนนี้เหมือนยัง King of Swords คิดตัดสินใจนะคะ นกรู้สึกว่าคนคนนี้ก็เป็นคนคิดมากคิดเยอะนะ อาจจะฟอร์มเยอะ อาจจะแบบนิ่งเก่งอะไรแบบนี้นะ พลังงานของเขาเป็น King of Swords อะ พลังงานของความ นิ่ง อีโก้สูงอะไรแบบนี้ คิดมากคิดเยอะ แต่ตัดสินใจช้านะคะ ที่จะทำอะไรบางอย่างเนาะ เนี่ย แต่เขาจะตัดสินใจที่จะติดต่อคุณมา นกคิดว่าเขาจะติดต่อคุณมานะ King of Cups ยังรู้สึกกับคุณมากมายเลย แล้วยิ่งคุณเป็น Queen of Swords อย่างเงี้ย เออ นกรู้สึกว่า นิ่งเก่งพอๆกัน อีโก้สูง อาจจะอีโก้สูงด้วยกันทั้งคู่นะคะ อ่ะ เขากำลังส่องคุณด้วยนะ ในตอนนี้ แล้วก็ อาจจะปิ๊งวิธีที่จะแบบ เข้าหาคุณได้แล้วอะตอนนี้นะคะ The Star อุ๊ย เขารู้สึกว่าทำไมคุณโดดเด่นจังในช่วงนี้ ถ้าเขาส่องคุณได้นะ โดดเด่นมาก มีเสน่ห์ คุณดูแบบอยู่ได้ด้วยตัวเองอะ อืม ช่วงนี้คุณดูมีเสน่ห์นะ แล้ว แล้วตัวเขาเองก็ยังคาดหวังใน ในความรักครั้งนี้อยู่ บางท่านบางคนคุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับคนที่ เอ่อ เป็นคนเด่นคนดังนะคะ คนที่ มีเสน่ห์เนาะ มีเสน่ห์ มี มีออร่า โดดเด่นอะไรแบบนี้ หรือบางท่านบางคนเกี่ยวข้องกับคนที่ทำงานในช่วงกลางคืนได้ด้วย พลังงานของ ครูบาอาจารย์ คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทาง ด้านภาษา เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลได้นะคะ พลังงานขึ้นมา เครียดหนักเลยนะคะ ขึ้นไพ่เก้าดาบนอนไม่หลับนะคะ ต่อให้ ต่อให้จะ พาตัวเองนะคะ ไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ขยันทำงานหาเรื่องให้ตัวเองไม่ว่างอะ่ะ ก็ยังไม่สามารถที่จะ หยุดคิดเรื่องของคุณได้นะคะ นกรู้สึกว่าคนคนนี้เขายัง เขายังสนใจคุณมากอะ แต่เขาอาจจะแบบ เออ พยายามที่จะไม่สนใจ คือ พยายามที่จะหนีความรู้สึกของตัวเองอะค่ะ พยายามที่จะกดความรู้สึกของตัวเองเอาไว้ นกมองว่า เขาไม่สามารถที่จะ balance อารมณ์ความรู้สึกของเขาได้อะ เขาทำไม่ได้ เขาอาจจะพยายามที่จะแบบ เออ ใช้ชีวิตของเขาไปโดยที่แบบ ไม่ต้องคิดถึงคุณนะ อะไรเงี้ย เขาทำไม่ได้นะคะ เออ ขึ้นไพ่ The Empress นะคะ ก็คุณเนี่ยแหละนะ ก็คงใช่ที่สุดสำหรับเขาแล้วนะคะ ดีที่สุดสำหรับเขาแล้ว นกรู้สึกว่าคนคนนี้ เขาไม่เคยเจอใครที่แบบ ใช่เท่าคุณน่ะ จะเป็นพลังงานแบบนั้นเลยนะคะ แล้วอาจจะคิดว่าคง คงไม่มีใครที่ใช่เท่าคุณอีกแล้วอะ คุณน่าจะมีความเป็นแม่นะคะ มีความ เป็นภรรยาที่ดี เป็นแม่ที่ดี มีคุณสมบัติที่เพียบพร้อมนะคะ ด้วยพลังงานของ เอ่อ จักรพรรดินีนะคะ นกมองว่าพลังงานไพ่ใบนี้ชนะเลิศนะคะ สำหรับควีน สำหรับทุกๆสำรับ เอ่อ ทุกๆ อ่า ชนะทุกอย่างใน ในไพ่ในสำรับนี้แล้วอะ เออ ประมาณนั้น ก็คือคง คงหาใคร ใช่เท่าคุณไม่ได้อีกแล้วประมาณนั้นนะคะ อืม คุณยังอยู่ในใจเขานะคะ อ่ะ เป็นไพ่เก้าถ้วยที่ดูเหงาๆนะคะ สำหรับ อ่า ไพ่สำรับนี้นะคะ ใบนี้นะ เก้าถ้วยอ่ะ มีคนเข้ามารายล้อมมากมาย มีตัวเลือกนะคะ ดู ดูเข้มแข็ง ดูอยู่ได้นะคะ ดูมั่นอกมั่นใจในตัวเองนะ แต่จริงๆแล้วลึกๆแล้วเศร้านะคะ เศร้าต้องกอดตัวเองนะคะ เอ่อ พลังงานไพ่ใบนี้บอกได้เลยว่าตัวเขาเองไม่ ไม่ได้มีความสุขนะคะ ที่ ที่ไม่มีคุณอยู่ในชีวิตของเขา กับการนิ่งเฉยเงียบหายไปของคุณนะคะ เอ่อ นกรู้สึกว่าเขา เขาค่อนข้างที่จะ คิดมากนะคะ ฝันร้ายหรือแบบรู้สึก คือนอนไม่หลับก็ได้นะ นอนก็แบบ อาจจะคิดมากจนเก็บไปฝันใน <laughs> เป็นฝันไม่ดีอ่ะ เออ ขึ้นไพ่เก้าดาบ เพราะฉะนั้นนะคะ เนี่ย ต่อให้เขาเอาตัวเองนะคะ ไปทำงาน ไปทำอย่างอื่น เพื่อดึงความสนใจนะคะ ออกจากคุณให้ได้ เขาก็ทำไม่ได้อยู่ดี ประมาณนั้น อืม เป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะ อ่า ดู ดูเป็นคนที่ฮอตนะ ถ้าดูจากไพ่เก้าถ้วย ดูโซฮอตนะคะ คนคนนี้มีตัวเลือกอะไรแบบเนี้ย แต่ตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะมีใครเข้ามามากมาย คุณก็คือหนึ่งเดียวที่อยู่ในใจเขาอยู่ ตอนนี้นะคะ แล้วก็ไม่มีใครที่จะเข้ามาแทนที่คุณได้จริงๆ มาเรามาเปิดกันอีกห้าใบนะคะ มาดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับความรักของคุณอีกนะคะ Strength นะคะ พลังงานของ คนที่มีความแตกต่างกันเนาะ แตกต่างกัน แต่รู้สึกดีเมื่ออยู่ด้วยกันนะคะ คนคนนี้เขาจะอ่อนข้อให้คุณนะ นกเห็นถึงพลังงานไพ่ใบนี้ เขาจะอ่อนข้อให้คุณ เขาจะน่ารักกับคุณ อืม มีคนที่ เหมือน จิตวิทยาในความสัมพันธ์นี้ด้วยอะ เออ The Magician นะคะ พลังงานของการที่ใครสักคนจะวนกลับมาในในความสัมพันธ์นี้นะ อาจจะทำทุกวิถีทางหรือทำในแบบฉบับวิธีการของเขานั่นเองนะคะ ไนท์ถือถ้วยนะคะ พลังงานชาวธาตุน้ำเนาะ <coughs> ขออภัยนะคะ เสียงเริ่มหาย พลังงานชาวธาตุน้ำนี่ เขาจะกลับมาง้อคุณ เขาไม่สามารถที่จะเสียคุณไปได้จริงๆ ขอขยาย The Magician นะคะ อุ๊ย หนึ่งเหรียญ เหมือนได้รู้และได้เข้าใจตัวเองแล้วนะคะ ว่าคุณสำคัญกับเขามากแค่ไหนนะคะ โอ้โห ตอนนี้คือ อยากรักษาคุณไว้อะ เออ ประมาณนั้นเลยอะ The Fool นะคะ คนที่ดู เป็นพลังงานของคนที่ดูแบบรักอิสระนะคะ คนที่ไม่สนไม่แคร์นะคะ หรือ เอ่อ หวงความโสดอะไรก็ตามนะคะ ชอบการท่องเที่ยวอะไรแบบนี้นะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ต้องกลับมานะคะ ต้องกลับมาหาผู้หญิงคนนี้นะคะ หรือหาผู้ชายคนนี้นะคะ พลังงานที่เขาแบบต้องยอมคุณอะ เพราะว่าเขารักคุณนะ ที่เขาเป็นแบบนี้ เขาเป็นราชสีห์นะคะ นะ เป็นคนที่ดื้อเลยแหละ แต่เขายอมคุณแค่คนเดียวนะคะ ยอมด้วยอะไร ด้วยพลังงานของ The Empress เขารักคุณ เพราะฉะนั้นนะคะ คนคนนี้จะกลับ จะกลับเข้ามาง้อคุณ แล้วก็คิดถึงคุณมาก รู้สึกผิดกับการกระทำของเขานะคะ ที่เขาเคยทำกับคุณก่อนหน้านี้ อืม อุ๊ย ขออภัยค่ะ คือรู้สึกผิดมากมาย รู้สึกผิดมากๆเลยนะคะ ในตอนนี้แล้วเขาก็คาดเดาคุณไม่ออกด้วย ดูไพ่ใต้สำรับหน่อย อุ๊ย ไพ่ The Chariot คุณหนีเขาก็จะตามคุณอย่างที่นกบอกอะ พลังงานไพ่ใบนี้นะคะ มีชาววันพุธนะคะ ชาว ชาววัน ชาวอะไรอีก พลังงานชาววันพุธ ชาววันอาทิตย์ ชาววันจันทร์เนาะ พูดไปแล้ว ชาววันเสาร์นะคะ เนี่ย ตัวเขาเองอะยังไงก็คือ จะต้องแบบ คือเขาจะไล่ตามคุณ ต่อให้คุณหนีเขาก็จะตามนะคะ เขาจะไม่ยอมที่จะสูญเสียคุณไปแน่นอนนะคะ เนี่ย พลังงานของไพ่ The World นะคะ ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกล คนที่อยู่ เอ่อ แดนไกลเนาะเออคนไกลในต่างแดนอะไรแบบนี้นะ คิดหาวิธีละนะจะยังไงก็ต้อง ก็ต้องตามคุณให้ได้นะคะเขาเขายังอยากที่จะ กลับมาในความรักครั้งนี้นะอ่ะขอดูว่ากลับมาแล้วเป็นยังไงอ่ะขออีกห้าใบกลับมาแล้วเป็นยังไงบ้างคนคนนี้ หกดาบเห็นไหม อุ๊ยเป็นพลังงานที่ ดูจริงจังมากขึ้นนะเห็นไหมเขาจะอยู่กับคุณอยู่เคียงข้างคุณ จะไม่ไปไหนละนะคะต่อให้ความรักครั้งนี้มันอาจจะมีอุปสรรคหรือมันไม่ได้ง่ายสำหรับคุณและเขาเลยอะ เขาจะพยายามนะ นกเห็นถึงความพยายามความตั้งใจของเขานะคะ เด็กถือไม้ คนคนนี้อาจจะเด็กกว่าคุณได้นะอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่อยากทำให้ดีกว่าเดิม เจ็ดเหรียญก็คือ เขาอยากให้ความรักครั้งนี้มันเจริญเติบโตมันมันแข็งแรงมันเติบโตไปได้อีกอะไรแบบนี้นะ อืม Page of Cups นะคะ สามดาบ Knight ถือ อ่าเด็กถือดาบนะคะ อืมก็คงจะตัดปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยมี ออกไปให้หมดนะขึ้นสามดาบถ้าเกิดเขาเป็นคนที่ อันนี้ในกรณีที่แบบว่าเขาเคยคบซ้อนเขาเคยแบบ มีบุคคลที่สามเข้ามานะคะดึงบุคคลที่สามเข้ามาในความสัมพันธ์เนี่ย เออก็คือจะเขาจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ก็คือจะไม่มีละนะคะขึ้นไพ่หนึ่งดาบนะเนี่ย ตัดสินใจเด็ดขาดจะไม่มี อะไรแบบนี้อีกนะคะก็คือสามดาบสี่ดาบก็เป็นไพ่เอ่อสามดาบกับหนึ่งดาบก็เป็นไพ่สี่ดาบก็คือหยุดนะคะหยุด อะไรที่มันเกี่ยวกับรักสามเศร้าไปนะคะการคบซ้อนไปหรือว่าหนึ่งดาบกับสามดาบก็เป็นสองดาบนะหักลบกันแล้วสองดาบก็คือปิดกั้นจะจะไม่ทำอีกแล้วอ่ะคือ จะไม่มีการแบบ คบช้อนเอ่อคบซ้อนขออภัยค่ะคบซ้อนใดๆอีกแล้วอ่ะเออประมาณนั้นคือเขาจะไม่จะไม่ทำร้ายจิตใจคุณอ่ะอะก็คือ นะขยายออกมาเป็นหนึ่งดาบเขาจะไม่ทำร้ายจิตใจคุณอีกเขาจะรักคุณ ไพ่อะไรอ่ะ น่าจะเป็น The Emperor ว้าว นี่ไพ่ขึ้นมานะคะ สอดคล้องกันมาก เขาจะรักคุณแค่คนเดียวนะคะ คุณคือหนึ่งเดียวของเขานะ เพราะว่าเขารู้แล้วว่าคุณเนี่ยแหละคือคนที่สำคัญที่สุดสำหรับเขาเนาะ ดูเด็กดาบหน่อยนะคะ เด็กดาบคืออะไรคะ สามถ้วย เขาจะไม่ดื้อ เขาจะไม่ดื้อกับคุณนะคะ เขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณมีความสุขนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ อืม ขึ้นไพ่ The Lover ใต้สำรับนะ ก็จบได้สวยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะ โอ้ย ดี เอ็ม เอ่อ ขึ้นไพ่ The Lover เนาะ การกลับมาของคุณและเขาก็เป็นไปได้นะ ที่คุณและเขาอาจจะเป็นคู่กันน่ะ อืม ถึงดึง ดึงดูดกันกลับมาอีกครั้งหนึ่ง หรือว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึก รู้สึก รู้สึกตัวได้ไวนะคะ รู้ว่าคุณสำคัญกับเขาแค่ไหน เขาอาจจะกลับมาในวันที่มันยังไม่สายเกินไปอ่ะ อืม คุณและเขาก็ยังจะได้ไปต่อในความรักครั้งนี้นะ จะเป็นความรักที่มีแรงดึงดูดต่อกันสูงมากนะคะ ประมาณนั้นเลย คุณและเขาจะเลือกกันและกันนะ นกรู้สึกว่าเขาไม่น่าจะมาในวันที่สายเกินไป หรือเขาน่าจะพยายามทำอะไรบางอย่างเพื่อที่จะกลับเข้ามาในความรักครั้งนี้ให้ได้ แล้วเขาสามารถที่จะชนะใจคุณได้นะ นกรู้สึกว่าอย่างนั้นเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆของเราทุกคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากเลยค่ะ ทุกๆการรับชมรับฟัง มีความสุขในความรักกันนะคะ สวัสดีค่ะ